สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุย้ำชัดอีกรอบหลังว่อนข่าวจับตาพายุชบาจ่อเข้าไทยจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกห้า กรมอุตุนิยมวิทยาออกเอกสารข่าวชี้แจงข่าวลือว่าตามที่มีการเผยแพร่ภาพและข้อความปรากฏผ่านสื่อสังคมออนไลน์จับตาชบาว่าที่พายุลูกใหม่จ่อเข้าไทยโดยระบุว่าพายุชบาจากแบบจำลองแนฟเจมล่าสุดจ่อเข้าเวียดนามตอนกลางและมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านจังหวัดอุบลราชธานีในลักษณะพายุดีเปรสชันในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายนกรมอุตุนิยมวิทยาขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวมิได้มีที่มาจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาและเป็นข้อความที่มาจากบุคคลที่ไม่มีหน้าที่รับผิดชอบหรือหน่วยงานที่แจ้งเตือนภัยธรรมชาติโดยตรงและเป็นข้อความที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนซึ่งข้อมูลนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากพิจารณาจากข้อมูลแบบจำลองบรรยากาศเพียงแบบจำลองเดียวอาจไม่เพียงพอจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลอื่นๆร่วมด้วยจากการติดตามและคาดการณ์สภาวะอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนถึงวันที่ สาม พฤษภาคมประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมและอาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางได้แต่ในช่วงวันเวลาดังกล่าวยังมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนอากาศเย็นและแห้งเป็นอุปสรรคต่อทิศทางการก่อตัวหรือหากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุตามสถิติส่วนใหญ่พายุนี้จะเคลื่อนตัวกลับไปทางทิศเหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนหรืออาจจะอ่อนกำลังลงและสลายตัวก่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามได้อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศเป็นระยะระยะเนื่องจากขณะนี้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลก่อนเข้าสู่ฤดูฝนทิศทางลมมีหลายกระแสและแปรปรวนสำหรับการตั้งชื่อพายุหมุนเขตร้อนได้กำหนดตามตารางที่จัดเรียงไว้แล้วตามข้อตกลงที่กรมอุตุนิยมวิทยา อาร์ เอส เอ็ม ซี โตเกียวและองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ได้เผยแพร่และปรากฏบนเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งการเรียกขานชื่อพายุที่เกิดขึ้นในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและทะเลจีนใต้จะขึ้นอยู่กับว่าพายุใดที่เกิดขึ้นก่อนจะได้ชื่อเรียงตามลำดับในตารางดังที่ปรากฏขอให้ติดตามข่าวสารประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบตามกฎหมายเท่านั้นหากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัยสภาพอากาศสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา Facebook กรมอุตุนิยมวิทยาแอปพลิเคชันไทยเวเธอร์หรือสายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดสองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ